สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีคนรักสับปะรดสีทุกคนนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูสภาพสับปะรดสีแล้วก็สับปะรดสีที่เหลือของผมที่บ้านนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ต้นแรกนะครับก็ที่อยากให้เพื่อนๆมาดูกันนะครับ ไม่ใช่เจ้าวินนี่เดอะพูต้นนี้นะครับ แต่ก็คงจะเป็น เฟดเอาท์นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้เมื่อประมาณสักน่าจะเดือนที่แล้วเนาะนะครับ ที่แทงหน่อไว้นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันก่อนเลยนะครับ ว่าผมแทงหน่อไว้นะครับ จำได้ไหมครับ อันนี้คือเฟดเอาท์นะครับ จะมีสามต้นไซส์ฟอร์มแม่นะครับ ก็คือจะบอกว่า นานมากนะครับกว่าหน่อจะโต เชื่อไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นนะครับ ประมาณสามหน่อสูงประมาณแค่นี้ครับ อันเนี้ยสองเดือนแล้วครับ ที่แทงหน่อไว้ ให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ สองเดือนนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง เอ่อ หลังจากแทงยอดไปนะครับ ก็สังเกตว่ายอดก็เริ่มเน่าแล้วนะครับ แต่โดยฟอร์มแล้วเขาก็ยังโอเคอยู่เนาะ มาดูด้านล่างครับ แทงพร้อมกันเนาะ สองเดือนแล้วนะครับ สูงอยู่แค่นี้ เทียบกับแท็ก ช้ามากนะครับ โต โตช้ามากเลย ส่วนต้นนี้ไม่ได้แทงนะครับ โอเคไป เดี๋ยวไปอัปเดตต้นอื่นต่อ อันนี้ก็จะเป็นลูกของ Neo Face Out นะครับ อันนี้เป็นหน่อธรรมชาตินะครับ แต่ว่าไม่ด่างนะครับ ก็แม่แม่เขาไม่ค่อยสวยนะครับ ลูกออกมาก็เลยได้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีพวกเสือต่างๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีใบไหม้เป็นเรื่องปกติ อันนี้ก็จะเป็นเจ้างูนะครับ ส่วนแถบนี้ก็จะเป็น ต้นนี้จะเป็นเสือสีแดงๆนะครับ นีโอ กัปตันม็อกเล่โกดนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะนะครับ หน้าตาจะเหมือนกัปตันม็อกเล่นะครับ ก็จะมีต้นรุ่นพี่เนาะ แล้วก็มีหน่อเล็กๆอีกสามต้นนะครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น Black Opal Hybrid จริงๆก็สวยดีนะครับ Black Opal Hybrid เลี้ยงง่ายด้วย เอ๊ะ มาดูทางนี้หน่อยฮะ อันเนี้ยไม่มั่นใจว่า Neo อะไรนะครับ เพราะว่าป้ายหายแล้ว จะเป็น Invincible หรือว่า อะไรอะ Fight on Deck ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าหน่อสวยดีนะครับ เห็นไหม หน่อสวยดีนะครับ หน่อด่างใช้ได้เลยนะครับ ส่วน Neo เก่าๆเนี่ยก็ถามว่าเหลือเหลืออะไรบ้างนะครับ คือเหลือน้อยมากนะครับ เนื่องจากว่า เอาจริงตัดทิ้งไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกของ Sugar Daddy นะครับ เหลืออยู่สองต้นนะครับ อันนี้เป็น Flame Out ฟอร์มไม่สวยนะครับ ก็จะมีพวก Broken Heart นะครับ เหลือกุหลาบอยู่หนึ่งต้นเนี่ยครับ ทั้งสวนเหลืออยู่แค่นี้นะครับ อันนี้เจ้ากระสุนโลกันนะครับ สภาพ ตอนนั้นเอฟมานะครึ่งหมื่นนะครับ ก็เลี้ยงโตครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยสบายครับ เริ่มใบไหม้นะครับ ไม่รู้เป็นโรคหรือเปล่านะครับ ขาดการดูแลเอาใจใส่ ก็กล่าวว่าเดี๋ยวสักเดือนหน้าจะ จะลองแทงยอดดูนะครับ เพื่อเอาหน่อน้องเขานะครับ เวลาเลี้ยงไปอะครับ ช่วงแรกบางทีสวยเนาะ แต่พอใบใหม่เขาออกมาเนี่ย บางทีเขาชอบหลุดด่างครับ เนี่ยเหลือด่างน้อยมากเลยนะครับ เผือก อันนี้ต้องทำใจนะครับ นี่ต้นนี้ผมชอบมากเลย นี่ครับ ต้นอะไรเอ่ย เป็นไม้ตัวแรกๆที่ ที่เอฟเลยนะครับ เพราะชอบเป็นสีชมพู Neo Welcome Home Welcome Home นะครับ เมื่อก่อนมันจะมีอะไรนะ Welcome Home กับ กับอะไรอีกตัวหน้า เพื่อนๆจำได้ไหม เนี่ย เมื่อก่อนมันจะมารุ่นรุ่นเดียวกันนะ สองพันสิบห้า Welcome Home Flame Out นะครับ โอ้เมื่อก่อนนี้ต้นหน่อละสองร้อย สองร้อยห้าสิบนี้แย่งกัน F เลยนะครับ ผมจำไม่ได้ อ๋อ จะมีต้นหนึ่งชื่อว่า Neo Winner นะครับ แต่ผมหายไปแล้ว หน้าตามันจะคล้ายๆกับ Welcome Home เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้า Black Eye เดี๋ยวขอดูก่อน Black Eye เมื่อก่อนเลี้ยงไว้เป็นสิบเลยนะ ขายหมด ตอนนี้ก็น่าจะเหลือต้น ต้นโตครับ แบบนี้อยู่ประมาณสองต้น ก็จะเลี้ยงไว้ก่อนเนาะ เอาไว้ทำหน่อ แต่น้องๆโตช้ามากนะครับ Black Eye ก็ยังมีเสน่ห์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง อันนี้ Neo เก้า เอ็น นะครับ โอ้ช่วงโควิดนี้ฮิตมากนะครับ ใครมีหน่อ เก้า เอ็น นี่บอกเลย มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ เก้า เอ็น นะครับ ด้วยเสน่ห์ของเขาเห็นไหม สวยนะนะครับ อันนี้เต็มฟอร์มแล้วนะครับ เขียวขอบขาว มีรูปหัวใจนะครับ อันนี้แสงมันค่อยดีนะครับ แต่ถ้าแสงดีๆนะ โอ้โห สวยมาก เก้า เอ็น นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Neo อันนี้ Invincible นะครับ เต็มฟอร์มแล้ว ไม้ส่วนผมจะเบี้ยวๆนิดนะครับ เพราะว่าแสงมันไม่ไม่ได้รับแบบสม่ำเสมอทั้งวันนะครับ นั้นฟอร์มมันก็จะมีเอียงๆบ้างนะครับ อันนี้เจ้ากระต่ายป่า กระต่ายป่านะครับ สับปะรดสีใบเล็กๆซ้อนๆแบบนี้ครับ โตช้านะครับกระต่ายป่า เมื่อก่อนก็ฮิตนะครับ มีเท่าไหร่ก็ขายดิบขายดี คิงคอบบ้า นี่ คิงคอบบ้าก็สวย อันนี้เป็น Neo Black Opal เอฟ สอง นะครับ อ่า ให้เพื่อนๆดู อันนี้ Black Opal เอฟ สอง อันนี้ Black Opal แบบธรรมดานะครับ ต้นจะต่างกันแล้วก็ Black Opal ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกๆเลย ก็คือสวยนะ แต่โตช้านะครับ โตค่อนข้างช้า ส่วนพวก Black Opal Hybrid เอฟ สอง พวกเนี้ยจะโตไวฟอร์มใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูต้นอื่นบ้าง อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ Neo อะไรนะจำไม่ได้ละ ตอนนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับ เป็นเผือกซะงั้น ดู ผมจำชื่อไม่ได้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมจำชื่อได้ ผมจะเอามาลงให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ คือแรกๆมันสวยมากเลยนะ สับปะรดสีเนี่ย จริงๆมันเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย จริงๆ ซื้อมานะหน่อเขียวสวย เลี้ยงไปเลี้ยงมาเผือกซะงั้นนะครับ ซีเรียส อันนี้ก็เป็นออดาเชียสนะครับ ก็ใบจะย้วยๆหน่อยนะ เพราะว่าผมเลี้ยงไว้ค่อนข้างอยู่ใต้ต้นไม้ แบบนี้นะครับ ก็ล่มๆนะ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเปลี่ยนกระถางให้แล้วก็อาจจะจิ้มนะครับ เอาหน่อ ส่วนด้านนี้ก็เป็นงูนะครับ งู Snake Charmer ที่ด่างกับเขียวแล้วก็เป็นพวกลูซิเฟอร์นะครับ ก็ยังลูซิเฟอร์ก็ยังเป็นไม้ที่ผมชอบนะ เพราะว่าเสน่ห์ของเขาก็คือเป็นเลี้ยงง่ายตัวไวสีแดงแล้วก็มีพวกเฟนซี่นะครับ เฟนซี่ มีหน่อให้ด้วย อ่ะ มีเอฟเฟกต์เข้ามาด้วยนะครับ แตงโมเข้ามาด้วย นี่เฟนซี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหน่อของเพนโดมิเนียมนะครับ
วันนี้แตงโมก็มีนะครับ
ซื้อแตงโมไหมครับ
ก็มีนะครับ
อันนี้หน่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้
แตงโมนะครับมา
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าต้นอะไร
วันนี้แตงโมนะครับแตงโมมาแล้วนะครับ
แม่เขาคือต้นนี้
นะครับมาแล้วนะครับ
นี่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  นี่แม่เขา นีโออะไรนะ อ๋อ นี่เจอป้ายนะครับ เจอป้ายละ นีโออะไรอะ เฮล เฮล อะไรเนี่ยครับเนี่ย ชื่อเนี่ยครับ ซื้อมาจากคุณนี่ ลงชื่อไว้ด้วยนะครับ คุณเอกพล เลี้ยงไม่เต็มฟอร์มนะครับ ไม่สวยสักที แต่ว่า ออกหน่อนะ นี่ ไม่หน่อและหน่อเล็กๆเนี่ยนะ ไม่เป็นไรครับ ออกหน่อ ก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ออปติมัสนะครับ อันนี้เป็นลูกออปติมัส ก็คัดไว้นะครับ ที่ด่างๆก็เลี้ยงไว้เนาะ ต้นไม่ด่างก็ เอาจริงก็คือ ทำลายทิ้งครับ เป็นปุ๋ย ต้นนี้ก็จะเป็น Midnight Fantasy นะครับ หน่อ แต่ว่านี่คือต้นแม่เขา Midnight ก็ออกหน่อให้เรื่อยๆนะครับ ออกมาสามหน่อละ อันนี้ไม่ได้แทงยอดนะครับ เขาออกหน่อเอง สวยดี อันนี้ก็จะเป็นหน่อ ออซิเลสนะครับ เจสซิเตอร์ อันนี้เป็นพวกเจ็ตนะครับ เจสซิเตอร์ อันนี้พิซซ่า นี่นีโอพิซซ่า สวยนะ ดูสิ สวยไหมครับ ผมชอบถ่ายแบบเนี้ย นะ คลาสสิกอะ พิซซ่า ก็เป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดไทเกอร์รามานะครับ ก็ เอาจริงเลี้ยงยากนะ ไม่ค่อยโตนะครับ อันนี้เพนโดมิเนียมนะครับ ต้นแม่ของ ต้นลูกๆหลายๆต้นนะครับ มีหน่อไหม ไม่มีละ เจ็ดเจ็ด ผมจะมีชอบสะสมเจ็ดนะครับ ก็เลยอาจจะมีเจ็ดซิเตอร์หลายต้นนิดนึง นี่ มีหน่อด้วย ก็ หน่อใหญ่ด้วย นะครับ แต่ยังไม่ได้ตัด อันนี้ก็เป็น เสือติดต่อที่ผมทำไว้คลิปที่แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆหาว่าตายหรือเปล่า ยังอยู่ดีนะครับ เห็นไหมครับ ยังอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่ตายนะ เสือของผม แถบนี้บนกำแพงก็จะเป็นพวกทีเล็กนะครับ เสือเก่าๆ ออสซิเลสนะครับ เดี๋ยวพาไปดูริมกำแพงฝั่งนู้นกันนะครับ เมื่อก่อนโซนนี้นี่สับปะรดสีเยอะมากนะครับ ก็แปรเปลี่ยนเป็นไม้ประดับบ้าง เป็นกล่องผักบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น ออปติมัสนะครับ ก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิม มีสองต้นใหญ่อยู่นะครับตอนนี้ สวย นี่ต้นหนึ่ง แล้วก็ ส่วนโรบัสโต้ครับ ก็ยังเป็นที่สะสมของผมเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเมื่อก่อน เป้าหมายคือสะสมโรบัสโต้ให้ได้หนึ่งร้อยต้นใช่ไหมครับ ทุกวันนี้มันก็น่าจะได้ร้อยอยู่นะ นะครับ หน่อเล็กหน่อใหญ่แล้วก็จะมีพวก หน่อ โรบัสโต้ครับ อันนี้ก็ ชำๆไว้นะครับ เอาไว้ทำรุ่นแม่ต่อไป ก็ ชอบเนาะนะครับ นี่หน่อสวยไหมฮะนี่ ตัวนี้ก็มีหน่อแล้ว อ่ะเพื่อนๆเคยเพื่อนๆเคยเห็นดอกไอ้นี่ไหม ของโรบัสโต้ครับ ครับ คลิปนี้เดี๋ยวไม่ตัดเลยนะ คุยไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็น Neo Shark Attack นี่ อันนี้ก็จริงอันนี้ก็ตัดหน่อได้แล้วนะครับโรบัสโต้ เอาไว้ก่อน กัปตันม็อกเร่ หนึ่งหน่อสองหน่อสามหน่อสี่หน่อห้าหน่อเรื่อยๆนะครับ ก็ หายไปเยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปเก่าๆของผมนะเมื่อก่อนชายนี้จะเป็นแบบ โรบัสโต้อลังการมากเลย แล้วก็ตอนนี้สับปะรดสีที่ผมพยายามสะสมอยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย คนชอบ F นะ คือลงขาย Neo Phantom นะครับนี่ Phantom นะครับ ไม้เก่า ผมรู้แล้วทำไมคนชอบ เพราะว่าทนแดดนะครับ Phantom วิวสวยนะ เขียวขจี Phantom นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเริ่มทำหน่อ Phantom ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ Red Dog นะครับ โทรมมาก ช่วงนี้ต้นไม้แถบนี้จะค่อนข้าง ใบไหม้โทรมเยอะเพราะว่า แดดครึ่งวันเช้าเที่ยงถึงบ่ายจะลงเต็มๆ ก็จะใบไหม้นะครับ อันนี้นีโอน็อกเอาท์ เมื่อออกดอกนะครับเขาก็จะออกหน่อนะครับแต่ว่าหน่อยังไม่มาเนาะ อันนี้ทีเล็ก อันนี้เสียอะไรจำไม่ได้นะครับ ตรงนี้บ้าง อันนี้ก็เป็น โบเกนฮาร์สองพันสิบห้านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะพยายามเริ่มสะสมนะครับ ก็คือโฮเฮน โฮเฮนนะครับ เลี้ยงง่าย โฮเฮน ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแนวแล้วนะครับมาเลี้ยง สับปะรดสีที่ทนแดดแล้วนะครับ อาจจะด้วยของเวลานะไม่ค่อยมีแล้วก็ ก็เลย จะเริ่มสะสมไม้ที่ทนแดดเลี้ยงง่ายนะครับ อันนี้โฮเฮนเพื่อนๆดู หน่อดกมาก โฮเฮนเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆเลี้ยงดีๆเนาะ เลี้ยงให้เขาฟอร์มเล็กๆตะมุตะมินะ น่ารักมากนะครับเพื่อนๆตัวนี้ สูงแค่คืบนะครับ สวยดี ก็จะเริ่มสะสมนะครับ นี่ไง หน่อแฟนทอมของผมนะครับก็เริ่มชำแล้วนะครับเก็บไว้ อ๋อนี่จะพามาดู เมื่อต้นคลิปนะจะมีเฟดเอาท์ใช่ไหมครับ ที่มีหน่อครับ เออเนี่ยคือต้นแม่เขานี่ ให้ดูนะครับแล้วก็ตอนนี้ให้ลูกอีกหนึ่งต้นแล้ว ดูด่างไหม อ่ะ หน่อนี้ก็ เหมือนจะติดด่างนะครับ พอได้อยู่นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกออปติมัสนะครับอันนี้จัดการแทงเรียบร้อยแล้ว กำลังให้หน่อนะครับ ก็ถ้าหน่อไหนขึ้นมาแล้วดูแล้วไม่ด่างไม่สวยผมก็ตัดทิ้งเลย อันนี้ก็จะเป็น เอ อี ซี เอ่อ มนรักอสูรนะครับ ก็ จะหมดละนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันตรง ซามูไรแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ที่สะสมอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ เอ อี ซี Samurai นะครับก็เมื่อก่อน ก็มีเกือบยี่สิบนะฮะ ขายไปหมดแล้ว อันนี้ก็เริ่มมาใส่ปงใส่ปุ๋ยให้โตแล้วครับ ก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้เองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ นี่ ตัวนี้สวยครับซามูไร ตอนนี้ก็ว่าจะหาเริ่มหาเอฟซามูไรนะครับเอามาปลูกบ้างละ นี่ตัวนี้ก็สวย เป็นยังไงบ้างครับ พาเพื่อนๆมาดูมาอัปเดตสับปะรดสีของผมนะ ก็มีทั้งสวยบ้าง ส่วนใหญ่จริงๆจะไม่ค่อยสวยแล้วกันนะครับ แล้วก็บางต้นก็ตายไปเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะ ตอนนี้ก็จะค่อยๆเริ่มสะสมไม้ที่เราชอบจริงๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่รักและชื่นชอบสับปะรดสีเหมือนผมนะครับ ก็คลิปนี้ จบคลิปด้วยซามูไร สวัสดีครับ